เพื่อนๆช่าง FC แล้วก็ผู้ที่ติดตามชมทาง YouTube นะครับ มีปัญหาถามผมมามากนะครับ เกี่ยวกับการประกอบเครื่องยนต์นะครับ รถมอเตอร์ไซค์เป็น 2 จังหวะหรือ 4 จังหวะก็ได้ รถเก่าๆที่ผมทำคลิปอยู่ อย่างเป็นพวก DT JX CG อะไรอย่างนี้นะครับ ปัญหาก็คือว่าประกอบทุกอย่างตาม part เรียบร้อยแล้ว แต่ทำไมนะครับ ยังเกิดปัญหาอย่างเช่นเกียร์เนี่ยที่มันเข้าไม่ได้ แล้วก็ระบบคลัตช์อีกนะครับ มันเกิดจากอะไรนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะมา อธิบายให้ฟังนะครับ ว่าจะมีวิธีตรวจเช็คยังไงนะครับ เพราะว่าบางท่านประกอบตาม part เรียบร้อยแล้ว ก็ยังเกิดปัญหานะครับ มันเป็นเพราะอะไรนะครับ ก็ไปติดตามชมกันในคลิปนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆแล้วก็ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็ มา ประกอบเครื่อง TS 125 นะครับ ช่วงนี้นะครับก็ไม่มีเวลาทำคลิปนะครับทำให้คลิป ห่างกันมากนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ลงคลิปนิดเดียวนะครับ ประกอบเครื่องหลายตัวนะครับ ก็มีทั้งเครื่อง DT 100นะครับ แล้วในถุงนี้ก็เป็นเครื่องเวฟ100นะครับ แล้วก็ยังต้องมี JX อีกนะครับ ก็เลยทำให้ ไม่มีเวลามาทำคลิปนะครับ งานยุ่งรัดตัวนะครับ แล้วก็ มีปัญหาจาก ทางผู้ชมหรือทาง FC เพื่อนช่างก็ถามกันมานะครับว่า ผมประกอบรถตาม part ตามคู่มืออะไหล่ครบแล้วอะไหล่ก็มีครบนะครับ เช็คตาม part แล้วนะครับ เฟืองเกียร์มีหวงมีแหวนมีของทุกอย่างครบแล้วนะครับทำไม ยังมีปัญหาอีกนะครับ อย่างเช่นระบบเกียร์เนี่ยนะครับ ใส่ ของครบนะครับ แต่ก็ยังมีปัญหานะครับ โทรถามผมนะครับ ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ แล้วถามว่าเวลาผมทำนั้นมันไม่มีปัญหาเหรอ ก็ผมก็จะขอตอบนะครับว่า มันก็มีปัญหานะครับ แต่เราก็ต้อง ทำการ ตรวจเช็คนะครับ แล้ว คู่มือของ เพื่อนๆที่มีนะครับ ก็ส่วนมากแล้วก็จะเป็น part ที่เขาเอาไว้เบิกอะไหล่ที่มีตามร้านอะไหล่ทั่วไปนะครับ มันไม่ใช่เป็นคู่มือซ่อมนะครับ เพราะว่าถ้าคู่มือซ่อมนั้นมันจะต้องมีระบุอะไรหลาย ๆ อย่าง แม้กระทั่งปอนด์ค่าการขันอะไรต่างๆนะครับ แต่รายละเอียดอะบางทีมันไม่ได้จบแค่ตรงจุดนั้น มันมีจุดอื่นที่ ในคู่มือไม่ระบุก็มีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าคู่มือนั้นมันเป็นการซ่อมรถใหม่ ที่การสึกหรอยังไม่สูง แต่ถ้าอย่างเครื่องตัวนี้อายุการใช้งานเนี่ย 30-40 ปีแล้ว การสึกหรอมันสูงแล้วนะครับ คู่มือ การซ่อมอาจจะ ไป ครอบคลุมไม่ถึงว่าจะต้องตรวจเช็คไหนจุดไหนบ้างนะครับก็เลยต้องมีจุดที่มันพิเศษขึ้นนะครับเดี๋ยวลองมาดูคู่มือการซ่อมนะครับว่ากับคู่มือ part มันต่างยังไงนะครับ นี่ครับนี่ถ้าสมมุติเนี่ยเอาตัวอย่างเป็นอันนี้เปิดหน้าเจอชุดคลัตช์ก่อนนะครับนี่เป็นชุดคลัตช์เนี่ยถ้าเป็นคู่มืออะไหล่ก็จะเรียงแบบนี้นะครับว่าอะไหล่ตัวอะไรหมายเลขอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ นะครับอันนี้มันเป็นหนังสือเกี่ยวกับการสอนซ่อม motorcyc ของ รุ่นน้องที่เคยมาช่วยทำงานแล้วก็ทิ้งไว้ที่เคยไปเรียนศึกษามานะครับก็ทิ้งไว้ ผมก็เอามา ดูก็โอเคมันก็มีประโยชน์ได้บางจุดนะครับเพราะว่า เนี่ยอย่างเนี้ยคู่มือ ซ่อมเนี่ยก็จะระบุว่าน็อตตัวนี้จะขันที่600กิโลกรัมเซนติเมตรหรือกี่ฟุตปอนด์เราก็ต้องแปลงค่าไปน็อตยึดเสาตัวนี้ ยึด ตัวเนี้ยคลัตช์ยึดปลดสปริงเนี่ยเท่าไหร่เราก็แปลงค่าไปแต่ ค่าน็อตต่างๆเนี่ยมันก็ต้องแปรผันตามการสึกหรอด้วยนะครับอย่างเนี่ยสมมติอย่างที่เมื่อกี้เนี่ยที่น็อตตัวเนี้ยที่ผมเห็นเนี่ยเขากำหนดไว้สมมติ600กิโลกรัมเซนติเมตรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่า มันสึกหรอ มากแล้วเราขันไป600แล้วมันก็ ยังไม่แน่นมันหลวมอยู่เราก็สามารถอัดเพิ่มได้นะครับเพราะว่าสเปค ตัวนี้มันเป็นสเปคของน็อตใหม่เกลียวใหม่แต่ถ้าน็อตที่มีการสึกหรอแล้วเราก็ต้องเพิ่มค่าให้มัน แน่นกว่านี้นิดนึงไม่งั้นว่ามันคลายหรือมันหลุดนะครับเพราะว่าถ้าเป็นคู่มือของรถยนต์มันจะมีระบุนะครับว่าเป็นน็อตเก่าน็อตใหม่เวลาขันฝาสูบนะครับเพื่อนๆต้องเข้าใจตรงจุดนี้ก่อนนะครับ แล้วก็มาเข้าเรื่อง ปัญหาเกียร์ดีกว่านะครับเพราะว่าการที่เราดู part นะครับมันก็ดีนะครับผมไม่ได้ ต่อต้านว่าไม่ต้องใช้ part ดู part อะดีทำให้เรารู้ว่าอะไรตัวไหนมีไม่มีเราก็หาใส่ได้นะครับหรือว่ามากลึงมาแปลงใส่ได้นะครับแต่ที่ใน part อะไรไม่บอกก็คือเรื่องค่าสเปคอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดคู่มือการซ่อมให้ดูนะครับ อย่างเนี้ยในคู่มือการซ่อมนะครับเขียนว่าการบริการเกียร์นะครับ ก็เวลาเราถอดเราก็ต้องเก็บชิ้นส่วนให้ครบแยกไว้หรือว่าร้อยไว้เป็นชุดอย่างนี้เพื่อที่กันมันหายนะครับหรือว่าถ่ายรูปไว้ว่าตัวไหนเรียงยังไงยังไงนะครับเวลาเรา ถอดซ่อมแต่ถ้าเกิดว่าทำบ่อยๆเราจำได้ก็จะไม่เป็นไรนะครับก็แล้วแต่นะครับถ้าให้ดีเราก็ร้อยไว้ผมก็ยังร้อยไว้อย่างนี้ถ้าในกรณีที่ผมแยกออกไว้เยอะๆนะครับเพราะว่าคนเราก็มีพลาดได้นะครับแล้วก็มาดูที่ เฟืองเกียร์นะครับ อย่างเฟืองเกียร์นี่นะครับเนี่ยเห็นไหมครับเขาก็ยังเขียนเฟืองนะครับเช็คฟันเฟืองตรวจการบิ่นหรือการสึกหรอผิดปกติก็คือเช็คตรงนี้ ฟันล่อง ฟันล็อกและรูล็อกก็คือตัวนี้เห็นนะครับนี่ แล้วก็วัดขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางรูในเฟืองก็คือตัวนี้พวกเนี้ยมันมีผลเกี่ยวกับการสึกหรอหมดนะครับ ว่าเกียร์จะมีปัญหาเกียร์หอนมีเสียงนะครับนี่นะครับก็จะมาเข้ากับจุดตัวนี้ถ้ามาดูของจริงนะครับนี่ก็จะมีแหวนเอาแหวนออกมานะครับแล้วก็ดึงเฟืองขึ้นมานะครับ เราก็มาดูความแตกบิ่นดูตรงรูในนี่เขาจะเป็นบูททองเหลืองมานะครับถ้าเกิดว่ามันสึกหรอหลวมมากเนี่ยสมมุติมันหลวมมากนี่นะครับ เราก็สามารถไป หาบูททองเหลืองมาใส่ได้นะครับแล้วก็ล่องที่ ตัว เฟืองตัวนี้วิ่งมาขบก็เหมือนกันนะครับต้องตรวจเช็คด้วยว่ามีรอยบิ่นหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันมีรอยบิ่นมันสะดุดมันก็มีผลทำให้เวลาเราเข้าเกียร์นะครับเฟืองเกียร์มันตัวล่างมันวิ่งเข้ามาขบตัวนี้ไม่ได้นะครับตรงนี้เป็นจุดสำคัญนะครับ ดังนั้นนะครับ ในคู่มือ อะไหล่ใน part จะไม่มีนะครับจะมีแต่คู่มือการซ่อมอย่างเดียวนะครับผมก็เลยต้องมาอธิบายให้เข้าใจนะครับเพราะว่าถามกันมามากแล้วก็ชุดพวกสลักกับก้ามปูก็เหมือนกันเดี๋ยวไปดูกันนะครับที่คู่มือการซ่อมนั้นจะ กำหนดไว้ว่ายังไงนะครับ สลักก้ามปูตัวนี้นะครับนี่นะครับหรือใน นี้จะเขียนว่าเป็นเพลาก้ามปูนะครับนี่ในรูปจะเขียนไว้นะครับแล้วก็ เขียนว่าอะไรการคดหรือการชำรุดเสียหายก็ต้องเช็คว่ามันคดไหมหรือชำรุดเสียหายไหมวัดขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางภายใน ภายนอก และบริเวณที่ก้ามปูสวมอยู่นะ วัดเส้นผ่าศูนย์กลางภายนอกและบริเวณที่ก้ามปูสวมอยู่ก็คือบริเวณตรงนี้ที่ก้ามปู สวมอยู่ว่าจะต้องมี รอยสึกหรอหรือเปล่านะครับเนี่ยอย่างเนี้ยนะครับเนี่ย ก้ามปูนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู เนี่ย ก้ามปูมันสวมอยู่ บริเวณนี้นะครับนี่ เห็นไหมครับก้ามปูมันจะสวมอยู่บริเวณเนี้ยบริเวณเนี้ยเราก็ต้องดูด้วยนะครับว่า มันสึกหรอไหมนะครับส่วนอันนี้นะครับ ที่ผมเช็คแล้วนะครับตรงบริเวณที่ดำๆเนี่ยเป็นรอยสึกหรอแต่ มันไม่ใช่บริเวณที่ ก้ามปูมันอยู่นะครับผมก็เลยว่าไม่เป็นไรบริเวณที่ก้ามปูมันอยู่นั้นมันยัง ไม่มีปัญหานะครับเนี่ยบริเวณเนี่ยก้ามปูมันอยู่มันยังไม่มีปัญหามันยัง เลื่อนคล่องอยู่ก็เลยต้องอนุโลมนิดนึงเพราะว่า มัน อายุอานาม 30-40 ปีแล้ว แล้วมันก็หาอะไหล่ยากแล้วนะครับ แล้วมันก็ ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ถ้าเราจะไปกลึงแล้วเรา หาเหล็กที่มันมีคุณภาพแข็งเท่านี้ไม่ได้นะครับ การสึกหรอมันก็จะสึกหรอมากกว่าของตัวนี้ ก็เลยตัดสินใจใช้ของตัวนี้นะครับ แล้วก็มาดูที่ ก้ามปูนะครับ เดี๋ยวไปดูที่ นี่ก่อนเลยนะครับ เขียนว่ายังไงนะครับ ก้ามปูนะครับ ดูการบิดเบี้ยวสึกหรอผิดปกติ วัดความหนาของปากก้ามปูนี่วัดความหนา แล้วก็วัดเส้นผ่าศูนย์กลางรูในก้ามปูก็คือรูนี้นะครับ ก็คือ นะครับ นี่นะครับก็คือตัวนี้นะครับ ก็วัดความ หนาของตัวนี้นะครับ ว่ามันอยู่ในระยะที่ กำหนดไหมหรือว่าถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ว่าระยะมันขนาดไหนเราก็ดูร่องรอยการสึกนะครับ เห็นไหมครับร่องรอยการสึก จับดูว่า มันเป็นคลื่นไหมถ้ามันไม่เป็นคลื่นมันเป็นรอยสึกแล้วมันยังเสมอกับรอยที่มันไม่สึกก็แสดงว่าของเดิมเขาเท่านี้ ก็โอเคก็ยังสึกไม่มากนะครับ เราก็อาศัยดูตรงจุดนี้ นะครับ เราก็ดูที่สลักนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดูรูสลักตัวนี้เอาสลักใส่เข้าไปนะครับ เหมือนที่ผมใส่เมื่อกี้แล้วก็จับดูว่ามันโยกหรือเปล่านะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ ชุดเกียร์แล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็มาที่ลูกเบี้ยวนะครับ ก็คือเดี๋ยวจะดึงของจริงตัวนี้ออกให้ดูนะครับนี่ ลูกเบี้ยวนะครับนี่ ลูกเบี้ยวเกียร์ตัวนี้นะครับ ในคู่มือนี้จะเขียนว่าล่องเวียนก็คือล่องนี้ก็คือหมายถึงล่องนี้นะครับ ว่าอะไร สึกหรอผิดปกติหรือชำรุดเสียหายตรวจนะครับ ตรวจการสึกหรอ ผิดปกติหรือชำรุดเสียหาย แล้วก็ตรวจดูแบริ่งด้วยนะครับแบริ่งที่หัวท้ายที่ร่องพวกนี้ตรวจพูดง่ายๆว่า ตรวจดูร่อง ตัวนี้แล้วก็ดูตัวนี้การสึกหรอแล้วก็ดูร่องรอยว่ามีอะไรติดตรงไหนไหมนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีร่องรอยติดหรือเป็นรอยที่ เวลา ก้ามปูมันวิ่งเนี่ยมันขัดมันติดเราก็ต้องแก้ไขหรือว่าเราก็ต้องเปลี่ยนกระปุกเกียร์ใหม่นะครับ ก็ ชุดเกียร์ก็จะประมาณเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว ไว้คลิปหน้าค่อยมาต่อกันอีกนะครับ ขอบคุณครับ